น้องดูทางด้วยนะคะ เลี้ยวเลี้ยวพอพอพอ โอเค ไป กลับรถ มาทางนี้ มาทางหมามิเร็วๆ เอาเหยียบอีก เอาเหยียบอีก ค่อยๆหักมาสิ มันก็จะหมุนเห็นไหม มาหามามินี่หมุนมาทางมามิ อ่ะมาอีก มาอีกหักสุดเลยหักสุดเลยจอดก่อนจอดก่อน อ่ะใส่เกียร์ถอยหลัง อ่ะถอยหลังเหยียบทีนี้ ไม่เอาเหยียบก่อนเหยียบก่อน เอาเหยียบ เอาหนูถอยกลับไปแล้วมันจะถึงเนี่ย รถค่ะ แล้วหนูจะไปไหนมามีบอกว่าแบตมันหมดเอาเข้าบ้าน เอาไปชาร์จก่อน หนูจะเอาไปไหน เอาไปชาร์จก่อนเร็วๆ เอาเข็นไปไหนก็ไม่รู้ เอา แบตหมดแล้วเร็วๆเอาไปชาร์จในบ้านเร็วๆ เอา เข้าบ้านแล้วจอด เอ้ยระวังชน จอดค่ะ จอดค่ะ จอดค่ะ